สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามเอื้อง Channel นะคะ วันนี้จะพานั่งรถไฟเที่ยวเมือง Gstaad นะคะ เป็นเมืองที่อยู่บนภูเขา โดยเราจะนั่งรถไฟจากโลซานไปลงที่มองเทอร์ จากมองเทอร์เรานั่ง Golden Pass ขึ้นไป ถึง Gstaad Village นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟ Golden Pass นะคะท่านผู้ชม เราใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ขึ้นไปบนหมู่บ้าน Gstaad ก็สูงประมาณพันกว่าเมตรนะคะ เหนือระดับน้ำทะเล Gstaad เป็นหมู่บ้านในเขตเทศบาลเมืองแซนเนนของประเทศ Switzerland นะคะ ตั้งอยู่ในเขตคัตตอนแบน ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่ใจกลางเมือง Gstaad เลยนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่บนภูเขา เป็นสถานที่สกีรีสอร์ทนะคะ ที่มีชื่อเสียงหรูหราสำหรับพวกไฮโซนะคะ จะไม่แปลกใจเลยนะคะท่านผู้ชม เราสามารถเจอร้านหลุยส์วิตตอง ฮาเมส หรือไม่ก็โรเล็กนะคะ Gstaad อยู่เหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันห้าสิบ เมตร มีความสะดวกสบาย และสไตล์แบบดั้งเดิม ศูนย์กลางของหมู่บ้านนี้จะมีร้านอาหาร ร้านค้า โรงแรม และบาร์นะคะท่านผู้ชมอยู่รวมกันอย่างกลมกลืน ตอนนี้ Gstaad Promenade นะคะ มากินมื้อเที่ยงกันค่ะ อาหารเที่ยงค่ะ ซุปดอกไม้ฝรั่ง จานที่สองคือสลัดเมเลนะคะ ปลาพันซิปันนะคะ ตอนนี้ จานใหญ่ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า หลังจากกินมื้อเที่ยงเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราจะนั่งรถไฟ ปาโลนามา ลงไปถึงเมืองมองเทอร์นะคะ แล้วจะไปเดินเล่นต่อนิดหน่อยที่ริมทะเลสาบมองเทอร์ค่ะ มองเทอร์นี่เป็นเมือง festival แจ๊สนะคะ ที่ทุกๆปีก็จะจัดขึ้น และจะเชิญนักร้อง ที่มีชื่อเสียงจากทุกทั่วมุมโลกมาเล่นกันนะคะ ตอนนี้เราลงจากรถไฟแล้วนะคะ เดินตรงจากสถานีรถไฟมาริมทะเลสาบเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ รูปปั้นสัญลักษณ์มองเทอร์นะคะ เฟรดดี้ แมคคิวรีนะคะ เป็นอนุสรณ์ของนักร้องคนนี้นะคะ ที่ตั้งอยู่บนริมทะเลสาบเลแมงค่ะ